สัตว์ ว้าว อย่างนี้เลยนะไม่เสียง
บรรยากาศเกม 7 Days to Die ตอนนี้ครับ บ้านของ LP Soul พังครับพัง เนี่ยครับคนขวางโลกครับ ก็รู้ว่าอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะมาเรียกซอมบี้อีก
มามามา
เรียกไปคนเดียวใช่ไหมจัดไป
เออล่าเดี๋ยวโหลดมาสุ่มๆมาดอก
มาเลยมาเลย
นี่ก็ได้แหละ
เฮีย 7 Day เซิร์ฟนี้ไม่โคตรเถื่อนเลยเฮีย
เอาอีกคันครับเอาอีกคัน
มีแก๊สเรียกซอมบี้ก็มี
ขับแว้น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 เบรก เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วถอยผิด
เอาว่ะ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 
เบรกเบรกถอย รู้สึกว่าอยากจะมีเหลืองครับวันนี้ ดนตรีก็น่ากลัวซะเหลือเกินแต่แบบว่าเกมนี้คือเกมแบลครับ มาจัดไว้ตรงนี้กันเด้อ วิธีการฟาร์มของ LP Soul ก็ง่ายๆครับ จะต้องมีตัวล่อหนึ่งคน เพื่อเรียกซอมบี้มานะครับ นี่ครับผมก็ได้รับหน้าที่ตอนนี้
ใส่เอลพีโซ
ก็ทีมเราไงครับ
อืมใคร
ไอสัตว์เอามึงไม่ใช่ LP Soul
รู้จักมาแล้ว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 
ออกมาแล้วเหรอเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง
มาแล้ว
ขึ้นบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว โอ้ my god อีแม่ช่วยจริง
ได้ยินเสียง
เรื่องนี้เยอะนะ
มึงเรียกมันแล้วมึงวิ่งหนีมาไหมวะ
ตัวล่อไงคะ ตอนนี้นะครับ
เอาทำไมวะ
คงในกลุ่มเกมหลายๆเกมนะครับคงจะเจอเขานะครับ
เอียน
กาก
อ่า
ครับพ่อค้าออนไลน์หน้าตาหล่อที่สุดในทีมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาไอ้ดีมโดนแล้ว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 ดีม
เอามาจริงเหรอ
ตกจากที่สูงค่ะ
เออถุย ตกตึกไอ้สัตว์กูนึกว่าโดนผี
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วเหรอ
ตบ
ตายยังดีมตายยัง
มันตายมันตาย
อ๋อนึกว่ามึงตาย
เพราะว่าตอนนี้มันมืดอยู่นะครับก็ แกล้งกันตามภาษาเพื่อนฝูงนะครับ
ยิงหัวแม่ง
กินเกรียนสบายสไตล์ LP Soul ครับตอนนี้
มาว่ะมาว่ะ
บ้านพังครับ ทุกสิ่งทุกอย่างหมดครับ เอามาแล้วครับเราไปสัมภาษณ์ซอมบี้ก่อนครับตอนนี้ซอมบี้เป็นไงบ้างหวัดดีตัวเอง
อีก ไป แล้วอ่ะ
คนไหม
วายตัวเองวิ่งเร็วจังแหมอย่างกับนักวิ่ง4x100 เดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัย ทางทรัพย์สิน <laughs> รู้สึกว่าอยู่บ้านนู้นตายบ่อยๆ
มึงดูสภาพบ้านนี่ปลอดภัยเกิน
บรรยากาศดีมากครับใครสนใจอยากมาอยู่ก็สามารถติดต่อ ใน inbox ได้นะฮะ กล้องไปไหนอะ
อ่าเล่นแรกอยู่
เจริญนะครับ <laughs> ใครอยากเล่นแรกก็เซิร์ฟเวอร์ทอนะครับ ติดตามเขาได้ครับ
ไม่กูไม่เล่นเซิร์ฟซอ
<laughs> เล่นเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
เออ ปล่อยแม่งเหอะไม่ใช่ลูกหลานกูเฮีย
<laughs> ได้ข่าวว่าช่วงนี้นะครับ อัดวันที่3นะครับ เดือนพฤศจิกา แล้วก็รู้สึกว่า มีแพทเข้ามาใหม่ เป็นไข่เติม500บาท รุ่นรับ iPhone 7 ด้วยนะ สนใจไหมครับ
มึงเล่น 7 Day แต่มึงโฆษณา RO เนี่ยนะไอ้สัส ฮะมึงยังไงเนี่ย ฮะ
<laughs>
มึงยังไงมึงยังไง
กูไม่รู้ กูไม่ได้ค่าจ้าง
ฮะมึงยังไง
ไอ้
ฮะมึงยังไง
เหี้ยเลือดรถไอ้สัสมึงเผาเหรอ อ่ะไหนๆก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ รู้สึกว่า
แค่นี้เหรอ
ซอมบี้เขาวิ่งเร็วนะครับ
แค่นี้เหรอ
อ่าฮะ พอแล้วอะไรมากมาย
นี่ขี่รถล่อซอมบี้นี่
แนะนำ
ไปย้ายของมาได้แล้ว
<laughs> บ๊ายบาย
คุณตีหัวไปเลยไหมเนี่ย
นี่ครับ น้องดีมครับ ปิดตำนานเดกีมครับ เฮ้ย อย่าปิดแล้วทิ้งกันดิ โอ้โห ทำไมจะร้ายกับเขา
เอออันนี้ไหนนะไอ อันนี้คืออย่าง
อาจไม่มีซับไตเติลนะครับ
อ๋อล็อก
อะไรอะไรล็อก
ล็อก
เดี๋ยวซับไตเติลทำไว้ทีหลังดีกว่าเนาะ
อะไรล็อก อ๋อพยาบาล
ภาษาพื้นเมือง
เดี๋ยวกูทำตู้เก็บเสื้อผ้าแป๊บ
ทำไมดนตรีต้องมาตอนนี้ด้วย หนูบ่เข้าใจ ผมนี่สอนเพชรเลยครับ
เนี่ยเสียงผีเหยียบไอเนี่ยได้ยินไหม
รู้สึกว่ามาแล้วนะ
เสียงผีเหยียบ
เอาเรื่องมันเอาเรื่อง
ของพร้อม อาวุธพร้อม
ไปกูละไอ้เนี่ย
มา
ไม่พร้อมว่ะหน้าไม้อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเสื้อผ้าไว้
ไม่ใช่หน้าไม้ไอ้
เฮ้ย มันมาแล้ว
ลูกดอก
ขวา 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 มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โหทำไมเสื้อผ้า
มาแล้วพี่น้อง หวัดดี เราไม่ใช่ hunter เราไม่มี dex เราไม่มี strength เราลืมอัพ Agi ยิงตัวหนึ่งนี่เวล up ครับ เสียงดนตรีกึกก้อง ขนองการไกล
ยังไม่จบนะรู้สึก
ไหหลำประเทศญี่ปุ่น
อือฮึ อะไรไหหลำ
จีน
มันยังไม่พีคพอครับ
หลำไหล
ซอมบี้มาไม่เยอะครับ
อ๋อยังไม่พี่พอสินะโอเคแป๊บ
แล้วก็ขึ้นบ้านครับ
เดี๋ยว
ปิด
เดี๋ยว
ตัด
ประตู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้งเลย
ใส่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว สัตว์เดี๋ยวกล้องมึงใจเย็นๆไอ้เหี้ยแค่เมื่อกี้แม่งบอส3ตัวหมี3ตัวพ่อมึงเหอะมาพร้อมกันด้วย มันยังไม่พีคอีกเลย
อย่างพี
มึงจะให้กูไม่มีที่ไปเลยเหรอ
อะเยอะแยะที่ไปอะนรก
ที่ไปแต่อยู่ไม่ได้
มีที่ไปแต่ไม่มีที่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
เออ ไปได้หมดอะไปได้หมดอะ
ไปอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ใต้ดินไงดี
บ้านยังอยู่ไม่ได้เลย
ใต้ดิน
ใต้ดิน
โอ้ไม่รู้จักสร้างบ้านใต้ดินเลยเห็นไหม
ก็มาทำของข้างบนก่อนเลย แล้วซอมบี้มันก็มาพอดี ก็ต้องจำเป็นสู้กับมัน
บายบาย จบคลิป จบ